การอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว แท้ที่จริงไม่ใช่ของง่าย การที่จะได้รับทานของท่านทายกอุบาสกอุบาสิกาที่ให้แก่มนุษย์โลกนี้น่ะ ไม่ได้เป็นของง่ายเป็นของยากอยู่ ที่ท่านอุทิศให้จริงไหลไปจริง มนุษย์ที่ตายไปจากมนุษย์เสียแล้วไปตกนรกเสียได้รับทุกขเวทนา ไม่มีโอกาสที่จะมารับส่วนบุญได้ ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเสีย มีอาหารหยาบชนิดหนึ่ง ไม่อาจจะมารับส่วนบุญได้ ไปเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีหรือสัตว์ต่างๆไม่มีโอกาสที่จะมารับส่วนบุญได้ หรือไปเกิดเป็นเทวดาเสีย พอจะมาได้แต่ก็ไม่มีโอกาส ที่ญาติอุทิศให้ไม่มีใครไปบอกให้ เมื่อไม่รู้ส่วนบุญอันนี้ก็ไม่ได้รับเหมือนกัน เว้นไว้แต่ปรตูปชีวีเปรต เปรตนอกนี้ทุกขเวทนาหนัก ไม่ได้มารับบุญ ผู้ที่ได้รับส่วนบุญก็ได้แก่ปรตูปชีวีเปรตนั่น มาแสวงหาส่วนบุญที่ญาติอุทิศส่งให้ เหมือนภิกษุสามเณร ไปแสวงหาอาหารบิณฑบาตตามปากตามตรอกโน่น หรือบ้านร้านตลาดทั้งหลาย เมื่อเขามีศรัทธาเขาก็นำเอาอาหารมาถวาย ภิกษุก็ได้รับอาหารบิณฑบาต เมื่อเขานำเอาอาหารบิณฑบาตนั้น คนขอทานก็ดี คนแก่ก็ดี คนเฒ่าคนสาวคนหนุ่มก็ดี เดินออกถัดกันไป แต่ว่าไม่ได้รับบิณฑบาต ไม่ใช่หน้าที่ของตัวจะไปวุ่นไปรับบาตร เขาใส่เฉพาะภิกษุสามเณร ภิกษุสามเณรเห็นเขานำบิณฑบาตมาก็พอเหมาะกับตัว ที่แสวงหาอาหารบิณฑบาต เขาก็นำเอาอาหารบิณฑบาตมา ก็รับอาหารบิณฑบาตนั้นมาฉันสมความปรารถนาฉันใดก็ดี ปรัตตูปชีวีเปรตเป็นอยู่อย่างนั้นเพราะจน เป็นอยู่ด้วยอาศัยบุคคลผู้อื่นเขาให้ ถ้าเขาอุทิศส่วนบุญให้เขาไม่ได้ขีดขั้นให้ทั่วไป ตนก็มารับได้ อย่างภิกษุสามเณรรับอาหารบิณฑบาตอย่างนั้นแหละ แต่ว่าไม่ใช่ว่าภิกษุสามเณรจะมารับบิณฑบาตไม่ได้ และเหมือนกันอย่างพวกเปรตนั้น จะเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือมนุษย์หรือเทวดาหรือรูปพรหมอรูปพรหมใดๆ ก็ไม่ใช่หน้าที่โอกาสที่จะไปกระทำเช่นนั้น ก็แม้อาหารนั้นใครก็ชอบใครก็ปรารถนา ก็ให้ทั่วไป เทพยดาก็ได้เหมือนกัน ให้อนุโมทนาก็ได้เหมือนกัน ถ้าแม้ว่าไม่ได้อนุโมทนาส่วนกุศลนั้นก็ไม่ได้ ได้แต่พวกเปรต ปรทัตตูปชีวีเปรตเท่านั้น เรื่องนี้ปรากฏยืนยันในครั้งพุทธกาล ญาติของพระเจ้าพิมพิสารได้รับทานอันนี้แหละ ได้รับส่วนบุญอันนี้แหละได้เสวยความสุขสมมาตรปรารถนา ญาติของพระเจ้าพิมพิสาร ที่ทำบุญกุศลส่งอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า การได้รับส่วนบุญจากญาติอย่างนี้ไม่ใช่ของง่าย โอวาท พระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ จากพระธรรมเทศนาเรื่อง ภัตตานุโมทนาคาถา วันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2498